สวัสดีค่ะ ชื่อชนกแซ่พ่วงนะคะ ชื่อเล่นชื่อทันค่ะ จบมาจากคณะพละศึกษา แล้วก็มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ตอนนี้ได้ไปเป็นออแพร์ที่มิสซิสซิปปีค่ะ ดูแลน้อง3คนค่ะ
ค่ะมีคำถามนะคะน้องทันทำไมถึงอยากเป็นออแพร์คะ
จริงๆชอบทำงานเกี่ยวกับเด็กอยู่แล้วด้วยค่ะ พอดีว่าจบสายครูมาค่ะ แล้วก็รู้สึกเวลาเล่นกับเด็กหรือว่าสอนอะไรเด็กแล้วรู้สึกสนุกค่ะ ก็เลยอยากจะหาประสบการณ์เกี่ยวกับเด็กที่มันมีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากที่ไทยค่ะ ก็เลยเล็งโครงการนี้มาค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็น Engenius International ด้วยคะ
ก็ปรึกษาแบบรุ่นพี่หลายๆคนนะคะ ที่แบบเคยไปต่างประเทศ หรือว่าเคยเข้าร่วมโครงการต่างๆ ที่แบบมันต้องไปต่างประเทศ แล้วก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งแนะนำมาว่าลองมาศึกษาเอเจนซี่นี้ดูสิอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองศึกษาหลายๆเอเจนซี่จนมาจบที่ engenius เนี่ยค่ะ เพราะว่าพี่เขาบอกว่ามันมีทุนด้วย แล้วก็พี่ๆก็ดูแลค่อนข้างที่จะโอเคด้วย
ค่ะโอเคแล้วก็ต่อไปนะคะขอให้น้องทันให้เทคนิคดีๆให้กับน้องๆที่เขาจะไปเป็นออแพร์ค่ะ
เทคนิคดีๆนี่คือเทคนิค
แบบว่าสัมภาษณ์กับ host family สัมภาษณ์วีซ่านะคะแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆที่เขารอกำลังจะไปเป็นออแพร์
อ๋อ ก็เทคนิคในการสัมภาษณ์กับ host นะคะ ก็คือแบบพยายามที่จะแบบคุยในเรื่องของ detail ต่างๆ ในเรื่องของการดูแลน้องอะค่ะว่าน้องแพ้อะไรไหมน้องชอบอะไร น้องไม่ชอบอะไร และกิจกรรมยามว่างของน้องเนี่ยทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนการหา host ก็คือ พยายามแบบว่าหาด้วยตัวเองด้วย แล้วก็รอ host จากในระบบด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็อย่าจริงๆช่วงแรกมันอาจจะแบบท้อนิดนึงค่ะ ว่าแบบเอ้ยมันไม่มี host มาสักทีเดี๋ยวถ้าเกิดนานไปอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งท้อยิ่งท้อไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวก็สักวันนึงเราก็แบบเดี๋ยวก็ได้เองค่ะประมาณนี้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณน้องทันมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ